เขาตั้งใจไม่ตลก
ให้เสร็จก่อนดิ
ไม่ กระเป๋าแรลลี่จริงจังมากก็บอกว่าแม่ซื้อกระเป๋าแรลลี่แน่เลยนิกในใจอ๋อไม้ถูพื้น จะได้สีอะไร เฮ้ยหรือว่าจริงๆแล้ว
ไม่มีอะไรสีอะไรกูไม่ได้สี
ถึงว่าหน้ากล่องมันจะเป็นไม้ถูพื้นแต่ข้างในอาจจะเป็น
เป็น
สีอะไร
เอวอ่ะ
ทุกคน
ท้ายสีอะไร เขาเขียนอยู่ข้างกล่องซูเปอร์เลอร์แล้วเกี่ยวพัน
สีเขียวแคลด
สี
limited edition
อันนั้นวิกไม่ใช่วิก
พร้อม
วิก
เป็นดีกว่าแกอีกอ่ะ
วิก
เนี่ย
หรือจะเป็น
ไมโครโฟน
หัวล้านหัวล้าน
ท็อป
เนี่ยไมโคร
อันนี้คือที่
โตไปมันต้องน่าสงสารกว่านี้อีก
เรียนได้หลายอย่างนะ
พี่เก๋ จริงๆแล้วอันนี้คือเคยใจบ้าง
เนี่ยล้อเลียน
รองเท้า รุ่น limited มีใบเดียวในโลก มิสแกรนด์หนูคน เหมือนนะไปเล่นไปอะไรไปตอนหด
เออเหมือนนะ
เหมือนของพี่วา
ไม่เออ
เยี่ยวเหมือนของพี่วา
ไม่
เออเทเลทับบี้ มีหัว
แต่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 